สำหรับใครที่ต้องการเติม เอฟ ซี Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ FIFA Coin dot com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม ถ้าใครต้องการ เอฟ ซี Coin นึกถึง FIFA Coin dot com เลยครับผม หากต้องการเติมเกมให้นึกถึง Over Top Up กับโปรใหม่เอาใจสาย FC 24 ปลอดภัย ราคาถูก แอดมินบริการดี กับแคมเปญใหม่ล่าสุด ฟาดแข้งได้ทุกรูปแบบเปิดจำหน่ายแล้วทุกแพลตฟอร์ม มีส่วนลดมากมายไปจัดกันได้ที่เว็บ Over Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โปรโมชั่นดีๆวันนี้กับ YouTube Premium ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ พร้อมแอป YouTube Music ฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆ สมัครง่ายผ่านอีเมล สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปหรือสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าแอดไลน์ที่ แอท ไซน์ ทูบ สามหกศูนย์ ได้เลยสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวอเตอร์ฟักกับช่วง สิบ ช่วงสุดท้ายกับการปิดตลาดนะครับผมและประเด็นคือเราเนี่ยมีปัญหา แม่งทุก part เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดาวรุ่งเรื่องในทีมเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้น และใน part นี้แม่งมีปัญหากับนักเตะหนึ่งคนครับทุกคน นักเตะคนนี้คือชองแคโตดิโบครับ แม่งไม่เคยฟิตเลยเหลือจะเชื่อ <laughs> คือผมอะคิดว่ามันน่าจะ bug เว้ยคือผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปทุกคน ย้อนกลับไปเนี่ยตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตั้งแต่นัดกับบอลหมัด สองสอง โตดิโบนี่คือไม่เคยได้ลงตัวจริงแบบเต็มร้อยเลยนะครับ แม่งคือความฟิตครึ่งหลอดตลอดบางทีก็มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมทุกคนคือผมเนี่ยปรับให้ต่ำสุดเลยนะ ในเรื่องของการซ้อมแบบใช้ energy สูงครับ คือตัวเดโบมันก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะฟิตกลับมาละอีกสามวัน แต่พอถึงสามวันเนี่ยแม่งก็ยังไม่ฟิตเหมือนเดิมทุกคน เดี๋ยวลองดูก็ได้ สภาพแม่งแย่มากผมก็เลยงงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับตัวดิโบวะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยเซนเตอร์เราจะหายไปหนึ่งนะทุกคน อาจจะต้องเสริมเพิ่มนะ เพราะว่าตัวดิโบเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ดี แต่ว่าพี่แกไม่ฟิตซะงั้นงงจัด แต่ประเด็นคือผมไม่สามารถลองได้ทุกคน เพราะว่าอีกสามวันจะเจอกับเวสต์แฮมเราก็ต้องมารอดูใช่ไหมว่าตัวดิโบเนี่ยมันจะฟิตไม่ฟิต แต่ว่าผมมาค่อนข้างเชื่อมั่นเลยว่ามันอะ bug ไปแล้วทุกคน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันไม่กลับมาฟิตอีกแล้วแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่ไม่รอดีกว่านะครับผมที่จะมานั่งลุ้นว่าเฮ้ยเกมถัดไปมันจะฟิตหรือไม่ฟิต ผมก็เลยคิดว่าเงินเราเนี่ยมีเยอะ ผมไปเสริมกองหลังเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งหน่วยดีกว่านะครับผมเพื่อว่ากันไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้ เดี๋ยวแย่แก้ไม่ทันแน่นอนทุกคนบอกเลย คิมมินแจจากบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับผม ราคาเนี่ยถือว่าถูกมากนะ สี่สิบหก ล้านปอนด์กับเรตติ้ง แปดสิบห้า ผมว่าหน่วยก้านดีมาก และแน่นอนตอนนั้นเนี่ยแมนยูได้เจอกับบาเยิร์นนะครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฟอร์มดีนะ ใหญ่เร็วค่อนข้างแข็งครับ คือเอาจริงๆเนี่ยมันเป็น panic buy ก็ว่าได้นะ เพราะว่าเราก็จำเป็นที่ต้องเสริมทางด้านของคิมมินแจเข้ามาครับ เพราะว่าตัวดิโบเนี่ยพี่แกดันไอ้เจ็บก็ไม่รู้ หรือว่าเป็นอะไรก็ผมยังไม่รู้เลย ผมก็เลยคิดว่าเออต้องเซ็นแล้วแหละกองหลังเข้ามาสักหนึ่งหน่วยแล้วผมคิดว่าท้ายอย่างคิมมินแจน่าจะเข้ามาช่วย ได้ดีนะสำหรับกองหลังแมนยูนะครับมีความหนักแน่นนั่นเอง ราคาค่าตัวของคิมมินแจครับก็จะอยู่ที่สี่สิบหกล้านปอนด์นะ ซึ่งโอเคผมคิดว่าใช้ได้ครับเราจะยื่นไปก่อนที่ห้าสิบล้านครับทุกคน บวกกับ sell on clause สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยฮะ ดูซิว่าบาเยิร์นมิวนิกจะว่าอย่างไรกับดีลนี้ครับเขาน่าจะเรียกเพิ่มนะ เอา บาเยิร์นบอก what บาเยิร์นบอกมันต่ำไปหน่อยไอ้หนุ่ม แล้วไม่คิดจะเจรจากันเลยอ่ะคือยื่นไปห้าสิบมึงก็เดินกลับบ้านเลยงั้น <laughs> โอ้โหบาเยิร์นนี่แม่งโคตรหยาบโอ้โหแย่จัดชีวิตหลังจากที่คิมเมนแจโดนปัดไปแล้วก็ว้าวุ่นเลยทีนี้นะครับ <laughs> มีสองแคนดิเดตหลักนะครับผมในตัวเลือกที่สองนะครับผมสองคนเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นใครนะทุกคนคนแรกคือสเวนบอตแมนจากนิวคาสเซิลนะฮะคนที่สองคือเอ็ดมองทับโซบาจากเบียร์เรอัล แต่ประเด็นหลักๆก็คือถ้าผมเซ็นนิวคาสเซิลเข้ามาอีกหนึ่งเนี่ยคือนิวคาสเซิลสาขาสองแล้วนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเซ็นทับโซบาผมคิดว่าน่าจะราคาแพงกว่าบอตแมนหรือเปล่าลองลองดูฮะ ถ้าผมเอาบอตแมนไปอีกหนึ่งคนเนี่ยอันโตนิโอซิลบาจะต้องขยับมาเล่นขวาและ shape มันจะเปลี่ยนทุกคนนะนักเตะมันพอมันเปลี่ยนตำแหน่งมันก็อาจจะเปลี่ยนนะครับผมฟอร์มอาจจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการเซนเตอร์ตัวขวาเท้าขวาผมว่าทับโซบาน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับสำหรับรายนี้ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าจะเป็นราคาเท่าไหร่กับการที่ต้องยื่นนะครับผมไปให้ทางด้านของ บี อาร์ อาร์ ครับจัดไป let's go เราจะยื่นไปให้ บี อาร์ อาร์ ครับเท่าไหร่เนี่ยฮะ ถือว่าตอนนี้เป็นดีลตาบอดจัดๆนะครับผมแล้วก็เราพลาด ดีลของคิมมินแจไปแล้วซึ่งดีลนี้เราก็ไม่อยากที่จะผมจะยื่นไปก่อนที่ราคา สี่สิบ ห้าจุดเจ็ด ล้านแล้วกันทุกคน บวกกับ sell on clause ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้บอกเลยว่าตาบอดจะจัดไม่รู้ว่าราคาทับโซบาเท่าไหร่หรือว่าจะแพงกว่านี้อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันงั้นผมขอยื่นไปก่อนที่สี่สิบห้าแล้วกันนะ ต่อรองมาได้ราคาที่ใกล้เคียงกับที่เขาอยากขายครับสี่สิบแปดเขาเรียกกลับมาถือว่าโอ้ยเราคาดการได้ดีว่าราคามันอยู่ประมาณนี้นะครับเรียกว่าผมฟุกเหมือนกันประเด็นคือขอตัด หนึ่งแสน มันไม่ยอมเลยนะโอเคอะงั้นผมก็จัดให้เลยละกันนะครับผมราคาไม่ได้เหนือความคาดหมายและก็สี่สิบแปดล้านถือว่าเป็นราคาที่ดีครับ นี่ครับเอ็ดมองทับโซบาก็ถือว่า เข้ามาช่วยนะครับในส่วนของเซนเตอร์แมนยูที่ตอนนี้โตดีโบ กำลังออกทะเลครับทุกคนด้วยสภาพความฟิตที่แม่งไม่เคยจะกลับมาเลยฮะอาจจะเป็นบั๊กของเกมซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าการได้ทับโซบาเข้ามาก็น่าจะช่วยได้ครับแต่อาจจะต้องปรับตัวกับอันโตนิโอซิลบานะซึ่งอันโตนิโอซิลบาเนี่ยเล่นคู่กับทางด้านของโตดีโบได้ดีมากครับแต่ว่าทับโซบาต้องมาลุ้นก่อนแหละฮะ และก็ล่าสุดครับอย่างที่บอกไปดิวแมนยูขึ้นมาอยู่ล่าสุดเลยครับคือทางด้านของทับโซบาที่ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง ล้านครับ เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอาการโตดีโบก่อนว่าเขาดีขึ้นหรือเปล่านะครับผมหลังจากที่เดินผ่านมาสามวัน ถ้าดีขึ้นแสดงว่าหายบั๊กแต่ถ้าไม่ดีขึ้นคือมึงบั๊กยาวแน่ๆทรงเนี่ยและโตดีโบครับโอ้โหใช่เลย ฟิตเนสมันไม่เคยเกินยี่สิบสามเลยนะทุกคนผมว่ามัน bug ว่ะและคือผมช่วยอะไรมันไม่ได้เลยตอนนี้โอ้โหสภาพ เกมถัดไปครับเป็นแมนยูกับแอสตันวิลล่าและโตดิโบผมก็กู่ไม่กลับจริงๆนะ และประเด็นคือล่าสุดเนี่ยเหมือนอาการเป็นใจนะเพราะว่ากรีนวูดจะได้ลงแทนคูรูเชฟสกี้ครับเพราะว่าคูรูเชฟสกี้เนี่ยพี่แกเจ็บนะทุกคนซึ่งก็ต้องไปพักก่อนครับเป็นกรีนวูดนะครับผมหน้าขวาคนเดียวนะตอนนี้นะครับอาจจะมีเมสันเมาส์มาคอย rotation เกมกับแอสตันวิลล่าครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่งานหนักของแมนยูในช่วงที่ตอนนี้เนี่ยอาการไม่ค่อยดีนะ นักเตะมีปัญหาครับ แล้วก็ในทีมต้องสับเปลี่ยนนะครับผู้เล่นหลายคนเหมือนกันเนื่องด้วยความฟิตไม่พอครับเดี๋ยวมาดูจะมีปัญหาระยะยาวกับแมนยูหรือเปล่าครับและเกมจะเริ่มจากฟากฝั่งของ แอสตันวิลล่าครับเจ้าบ้านก่อนครับ ดักลาสหลุยจังหวะนี้แก้มาได้เดียบี้เข้าซ้ายยิงแล้วจังหวะนี้ชนคานโอ้โหบงไปได้ครับที่มาร์ติเนสหักหลบมาสวยมากออกมาด้านข้างมาที่บูโน่ฟันเดสบูโน่ส่งเข้าด้านในไปสวยฮอยลุนแล้วจังหวะติดเครื่องฮอยลุนไปแล้วฮอยลุนจังหวะนี้แล้วฮอยลุนมาสวยๆฮอยลุนบางหนึ่งทีแล้วยิงโอ้โห เชิงดีจะจัดครับด้านของลาสมุทฮอยลุน คือแอสตันวิลล่าเนี่ยเปิดเกมมาดูคึกคักกว่าครับแล้วก็เขารู้เลยครับช่วงนี้แมนยูดูไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือกที่จะตันกองหลังอย่างเดียโก้คาร์ลอสไว้ก่อนครับแล้วโอกลายเป็นว่าเสียเหลี่ยมเนี่ยฮอยลุนยิงเข้าไปเลยอะ มูซาดิยาบี้จังหวะนี้โดนสไลด์โอ้ โห ตัดร่วงเลยครับโอ้เพื่อนเก่าเนี่ย <laughs> ทำโซบากับเดียบี้ ก็น่าจะใบเหลืองครับตามสภาพครับลูกนี้ไปตัดแล้วตั้งเตะของแอสตันวิลล่าเปิดหยอดเข้ามาจังหวะนี้มงแล้วโมเรโน่เกือบไปโอ้โหคอสตายังถอยไปชกได้ทันเดียบี้เอาแล้วกานาโชกานาโชก็ไปเสียบอลเดียบี้เปิดเข้ามาจังหวะนี้แล้วคาร์ลอสปั๊มแล้วจังหวะนี้โอ้โหมันกักกักกันกับกองหลังแมนยูแล้วคอสตาช่วยอีกแล้ว โอ้ครึ่งหลังแอสตันวิลล่า dominate เกมดีมากครับแล้วดูความเร็วของเกมแอสตันวิลล่าเอาเรื่องออกมาด้านข้าง เดี๋ยวบีเปิดย้อนไปจังหวะนี้แล้วไบลี่โอ้โหลูกนี้สวย โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ แอสตันวิลล่าครึ่งหลังนี่แม่งคนละทีมไม่ได้เล่นโคตรดีเขาส่งซานิโอโลลงมาด้วยในครึ่งหลังแล้วก็โอเกมแบบดูครับโอ้โหแล้วไบลี่ลูกนี้คือเป็นนักตะกร้อเก่าชัวร์ๆโอ้โห ยิงอย่างสวยเลยกระโดดข้ามคอสตาที่เรียกว่าเซฟมาทั้งเกมแล้ววันนี้ อ้าวแล้วเขาพลาดเองครับฮอยลุนฝากต่อบูโน่บูโน่บังบูโน่จังหวะนี้เข้าขวาแล้วบูโน่กดขวาแล้วโอ้โหเซฟได้ โอ้ลูกนี้แอสตันวิลล่าเขาพลาดเองครับแมนยูเกือบลงโทษเลย แล้วบูโน่เฟอร์เดสเปิด cross เข้ามาตรงนี้เมสันเมาส์โมงและเรียบร้อยโอ้โห super sub โอ้ลงมาเพื่อมงจริงๆครับเมสันเมาส์โอ้โหยอดเยี่ยมจัด เป็น สองหนึ่ง ของแมนยูครับโอ้พอได้แก้เกมแล้วเกมเริ่มดูดีขึ้นนะแมนยูก่อนหน้านี้นี่คือแทบจะครองบอลเนี่ยไม่ได้เลยฮะ ลูกนี้บูโน่เปิดดีครับแล้วเมสันเมาส์โฉบมาสวยแล้วมงเข้าโอ้โหตำแหน่งที่ผู้รักษาประตูมักจะโดนกันในเสาสองอะ และบูโน่กิมไรครับแท็กมาได้สวยครับกิมไรแท็กมาสวยแล้วฝากเข้าด้านในมาเมสันเมาส์ส่งต่อให้เทลหลุดมาแล้วเทลจังหวะนี้กดขวาโอ้โหบอลมันเหินหาไว้หน่อยหมดเวลาจนได้ครับโอ้โหแมนยูกับแอสตันวิลล่ากลายเป็นเกมที่เหนื่อยของแมนยูเฉยเลยฮะ เป็นเกมที่หนักของแมนยูครับแล้วก็กว่าจะได้มาถึงสามแต้มนี้ก็ถือว่าไม่ง่ายนะเล่นที่บ้านวิลล่าด้วยครับก็เป็นเรื่องปกติที่วิลล่าเขาจะฮึกเหิมนะ และเกมกับลูตันทาวน์แมนยูเฉือน หนึ่งศูนย์ โอ้โหแล้วเมสันกรีนวูดยิงประตูแล้วด้วยโอ้โหน่าเสียดายคือเราไม่ได้เห็นน้องยิงในเกมที่แบบเราเล่นนะทุกคนหรือว่าเราเป็นผู้จัดการทีมครับแต่ว่าซิมแมทแหมยิงเก่งจังเลยครับแต่ก็ถือว่าดีนะเกมกับโซซิดัดนะครับผมก็วันนี้โซซิดัดมาในระบบ สี่ สาม สาม นะซึ่งถือว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นคูโบะทางด้านขวามีมาริโน่เป็นกองกลางครับมีทางด้านของซูบิเมนดี้นะฮะ แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเป็นอันเดรซิลวาก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีความสามารถนะแล้วก็แบ็กซ้ายอย่างคิวเดนเชนี่ที่เคยอยู่กับอาร์เซนอลมาก่อนนะครับและผมคิดว่าโตดิโบน่าจะกู่ไม่กลับแล้วครับ <laughs> กู่ไม่กลับไม่เท่าไหร่คือมึงติดโทษใบแดงมาด้วยนะโตดิโบ <laughs> เอาละครับผมเกมกับโซเซดัดวันนี้นะครับมาในระบบเดิมของเราครับประเด็นคือเหมือนเดิมเลยนะทับโซบาจะต้องลงแทน <laughs> โตดิโบเพราะว่าโตดิโบครับหนึ่งเลยคือมันติดโทษใบเหลืองครบครับและก็ประเด็นที่สองคือความฟิตมึงคือยี่สิบผมว่าโตดิโบผมไปแล้วน่าจะขิดเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ <laughs> อาจจะต้องโบกมือลากันนะตอนนี้เลยครับโตดิโบเป็นทับโซบาแทนแล้วกันนะทุกคนจัดไปฮะเกมรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแมนยูก็ จับฉลากเจอทีมจากสเปนอีกแล้วทุกคน ก็ถือว่าเป็นพรหมลิขิตนะแม่งเจอกันบ่อยๆครับแมนยูกับฝั่งสเปนและเมสันเมาส์ครับหลังๆก็เริ่มที่จะฟอร์มดีกลับมานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้แมนยูจะสามารถบุกมาเก็บชัยได้ก่อนหรือเปล่าครับที่บ้านของเรอัลโซเซดัดครับ และทับโซบายกขึ้นมากราโชหม่งลงพื้นแล้วฮอยลุนฮอยลุนเอาเสียบอลครับ แล้วสวนมาจังหวะนี้ของเรอัลโซเซดัดโซเซดัดแทงมาดีจะจัดแล้วสุดท้ายคูโบโอ้โห เหลือเกินจริงๆครับลูกนี้ถือว่ายิงดีมากครับคูโบเอาเจ็บอะไรวะเนี่ยอ๋อ <laughs> ตกใจหมดอ๋อคือท่าเลยเนี่ย <laughs> ไอเราก็ตกใจนึกว่ามันเจ็บอุตส่าห์เป็นห่วงแวบหนึ่งโอ้ตอนนี้อยากจะถีบ <laughs> โอ้ สไลด์ไม่ถึงครับด้วยความที่บอลมันก็ไหลไปหาคูโบแล้วโอ้โหลูกนี้จบเยือกเย็นมากๆและถ้าดีใจนี่น่าดีดกระโหลกมากเลย อันโตนิโอซิลบาออกซ้ายไป แล้วแมนยูต้องบุกหนักกว่าเดิมเอเนสออกมาด้านซ้ายกานาโชฝากเข้าตรงกลางมาสวยมากๆแล้วฮอยลุนตรงนี้ ไม่มีคนอยู่แล้วยิงอัดไปเลยครับไม่มีคนเติมเข้าจุดตรงกลางครับฮอยลุนก็เซ็งแหละก็เคลียร์ทิ้งออกมาก่อนและจังหวะที่สองเป็นบอลของแมนยูเต็ดลิซานโดมาร์ติเนสฝากมาและบูโน่ส่งต่อกานาโชย้อนกลับมาจังหวะนี้ฮอยลุนเข้าขวายิงติดเซฟของเรมิโร่อีกทีโฮแมนยูมาเป็นชุดเลย เตาเร่ เตาเร่วนกลับมาโอ้โหคลองบอลกันแน่นมากครับหน้าโซเซดัดครับจังหวะนี้หักมาสวยครับเคาะกันดีจริงๆแล้วเคาะต่อมาคูโบเข้าขวาติดเซฟที่คอสตายังเก็บได้ที่ทิปเปีย กานาโชเห็นฮอยลุนและฮอยลุนวิ่งหนีแต่ดอมแมดก็ตามติดจริงๆฮอยลุนแตะบอลแล้วมันก็ออกข้างไปอีกโอ้โห ด้านหน้ามีฮอยลุนคอสตาเสี่ยงขึ้นไปบ้างครับแล้วโหม่งมาได้ที่กานาโชกานาโชเลี้ยงออกด้านนอกกานาโชวนกลับเข้ามากานาโชส่งต่อให้เอนาเดสไปแล้วเอนาเดสหลุดขึ้นมาแล้วเอนาเดสจังหวะนี้เห็นบูโน่อยู่ตรงกลางแล้วเทียนี่โอ้โหขัดขวางความเจริญอีกแล้ว ย้อนกลับมาเมสันเมาส์เมสันเมาส์วนเมสันเมาส์วนเข้าขวาแล้วปั่นติดบล็อกอีกทีเตโอสวนย้อนกลับมาเตโอหยอดเข้ามาฮอยลุนไม่ถึงอีกโอ้โหนอแมด โอ้เล่นโคตรดีเลยเว้ยฮอยลุนจังหวะนี้เห็นควารัสเคเลียขอมาควารัสเคเลียแตะเข้าด้านในเคเลียยิงไม่ได้ฝากมาต่อให้เมสันเมาส์เมสันเมาส์ไปเองแล้วเมสันเมาส์กดขวาจังหวะนี้แล้วเซฟได้ที่เรมิโร่อีกที ตัวโดนซิว่าฝากมาสวยที่เมสันเมาส์เมสันเมาส์เห็นขวาแล้วมาที่กินบูดลูกนี้ไม่ล้ำหน้ากินบูดมาแล้วกินบูดฝากต่อให้ฮอยลุนย้อนกลับมาตรงกลางโอ้โหติดเซฟอีกกินบูดไปแล้วจังหวะนี้หยอดเข้าไปให้เมสันเมาส์แล้วถึงไหมจังหวะนี้โอ้โหนอมแฮด อีกแล้วโอ้โหเหลือจะเชื่อ เรียกชื่อไม่จนเบื่อแล้วเนี่ย ส่งไปที่เตโอเตโอด้านซ้ายครับครึ่งหลังเงียบมากเตโอไปเองครับเตโอจังหวะนี้แล้วเตโอ ดึงขึ้นมาให้ควารัสเคเลียกระดกย้อนควารัสเคเลียเข้าขวาปั่นยิงติดเซฟอีกโอ้โห ยกขึ้นมาก็น่าจะหมดเวลาโอ้โหแมนยูไม่สามารถที่จะ ทำอะไรโซเซดัดได้ทุกคนโอ้โหเหลือเชื่อคือโซเซดัดวันนี้คือเล่นดีชิบหายทุกคน โดยเฉพาะกองหลังนะทุกคนนะ เขาชื่อนอร์แมดใช่ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมไม่รู้จักเขานะแต่ว่าแม่งเล่นโคตรดีโอ้โหเหลือเชื่อ เขาชื่อว่าโรบินนอร์มานโอเคคือแม่งเล่นโคตรดีคือแม่งดีจัดนะครับและประเด็นคือไม่ใช่แค่นอร์มานเล่นดีนะเทียนนี่ก็เล่นดีด้วยครับ โซเซดัดนี่คือโอ้โหกลายเป็นยากนะคือตอนแรกอะแมนยูไปเยือนสเปนมันก็ไม่ง่ายอยู่แล้วตอนนี้กลายเป็นยากแบบคูณสองคูณสามครับโอ้โหสุดยอดจริงเฮ้ยทุกคนตัวดีโบผมกลับมาแล้ว ตัวดีโบผมกลับมาฟิตแล้วครับ <laughs> เฮ้ยผมดีใจชิบเป่งเลยโอ้โหไม่ได้เจอกันนานในที่สุดเองก็กลับมาจนได้ และเกมกับฟูแล่มเราชนะ สามหนึ่ง ครับโอ้ยอดเยี่ยมนะก็เก็บสามแต้มต่อไปได้ครับแต่ว่าไฮไลท์ก็คือตัวดีโบผมกลับมาแล้ว <laughs> หายไปเกือบเดือนในเวนโอ้กูเกือบจะปล่อยมึงทิ้งไปแล้วนะ และ เอฟ เอ ครับครับโอ้โหแมนยูเหมือนโกรธใครมาครับโอ้โหยิงไปห้าลูกคอยลุ้นนี่เกือบเบิ้ลสี่นะเอาละครับผมเตรียมความพร้อมสู่เลกที่สองอีกหนึ่งครั้งครับทุกคนใครไม่ฟิตต้องฟิตให้ได้ครับในเกมที่สองเพราะว่าเราจะล้างแค้นตอนนี้เนี่ยโตดิโบมันกลับมาเป็นเป็นผู้เป็นคนแล้วทุกคนนะ มันกลับมาฟิตแล้วแต่ว่าต้องดูครับว่าจะฟิตทันใช้งานในเกมถัดไปหรือเปล่านะแต่หลายๆคนก็น่าจะฟิตทันครับในเกมถัดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเราจะต้องล้างแค้นเรียลโซเซดัดให้ได้ครับเพราะว่าเกมที่แล้วเนี่ยก็ทำเราเจ็บแสบมากๆเลยนะ อะไรครับผมเกมกับโซเซดัดครับเรา checklist นะครับผมสามอย่างเรียบร้อย press con เรียบร้อย training session เรียบร้อยแล้วก็ไปสืบสาวนะครับผมว่าเขาเล่นอย่างไรนู่นนี่นั่นมาเรียบร้อยแน่นอนครับวันนี้เราจะจัดทีมอย่างปราณีตที่สุดฮะวันนี้ครับเราจะจัดทีมอย่างปราณีตที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับสำหรับทีมชุดนี้กับเรียลโซเซดัดนะเริ่มต้นจากเซตกองหลังก่อนโตดิโบเนี่ย comeback กลับมานะผมจะให้ลงตัวจริงแล้วกันนะครับถือว่ามาทันเวลาพอดีเราต้องการครับพอดีฮะแล้วก็เอนันเดสกับทิปเปียก็ยังเป็นคู่แบ็คขวาที่เราไว้ใจอยู่นะครับมาติเนสวันนี้ผมจะไม่ใช้นะผมจะใช้เป็นทางด้านของอัมราบัตแทนนะเนื่องจากมาติเนสเนี่ยเป็นเชิงรับนะครับแต่ว่าวันนี้เราต้องการเชิงรุกหน่อยใช้อัมราบัตครับปีกซ้ายใช้เป็นทางด้านของควารัสเคเลียไปก่อนแล้วกันแล้วก็หน้าเป้าเป็นฮอยลุนนะในส่วนของตัวสำรองเนี่ยวันนี้ผมยังไม่เลือกใช้เตลนะยังใช้เป็นทางด้านของแดนนี่เวลเบกครับ เอาละครับผมเกมนี้เป็นเกมที่กดดันแมนยูเต็ดมากๆทีมที่ทำผลงานได้ดีในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับแต่กำลังยืนอยู่บนเส้นด้ายที่กำลังจะตกรอบทุกคน โดนนำมาก่อนในเลกแรกครับและเลกที่สองเล่นในบ้าน และเกมจะเริ่มจากฝากฝั่งผู้มาเยือนเรียลโซเซดัดก่อนครับมาอาเดซิวาครับออกมาด้านข้างครับแล้วจังหวะนี้แมนยูพยายามจะบีบเร็วครับดูว่าทิปเปียเข้าเร็วมากเอาแล้วเสีย shape ไปเล็กน้อย ยังกลับมาได้อยู่ครับแล้วทิปเปียจังหวะนี้ดักได้สวยครับฝากมาที่กิมาไรเลือกขวามาที่เมสันเมาส์ครับ เมสันเมาส์วนกลับมาเล็กน้อยกลับมาที่บูโน่ แล้วบูโน่ไปตรงกลางเห็นไฮลุนหล่นมาแล้วไฮลุนซ้ายสังหารและเรียบร้อยโอ้โหแมนยูยิงเร็วจัด โอ้โหหกนาทีเท่านั้นเป็น หนึ่งศูนย์ จากลาสุบฮอยลุนครับ เอาแล้วแมนยูถือว่า comeback กลับมาได้เร็วครับในบ้านครับ มาเร็วกว่าที่คิดครับนึกว่าจะตึงกว่านี้ฮะ แล้วบูโน่หูหาช่องดีมากมันเป็นจังหวะที่กองหลังเขาหลุด เชฟพอดีแล้วบูโน่ครับโอ้โหถือว่า เล่นงานตรงนั้นเลยแล้วฮอยลุนเดี่ยวๆจังหวะนี้ก็ ถือว่าจบได้ดีฮะ แล้วจังหวะนี้เตาเร่ยังอยู่ด้านข้างครับ เตาเร่เลี้ยงเข้ามาแล้วฝากกลับมาที่ซูบิเมนดี้เคาะมาสวยครับแล้วจะฝากตัวดิโบตัดไว้ดีมากครับถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนเดิมตัวดิโบเอาระบาดฝากมาที่บูโน่กิมาไรส์ กิมาไรส์แล้วกิมาไรส์โดนเกี่ยวจังหวะนี้โอ้โห แล้วซูเบลเดียนี่น่าจะเล่นยากนะทุกคนเพราะว่า ไปเสียบอย่างนี้เนี่ยโอ้โหโดนใบเหลืองแต่เนิ่นๆเลย ได้ซัดลูกนี้เอ้าคิราชิเปียครับวิ่งเข้ามาซัดแล้วโอ้โห โอ้โหเป็นครั้งแรกของแมนยูที่ผมไม่เห็นบูโน่ยิงฟรีคิกกันทุกคนเป็นคิดทิปเปีย โอ้โหแล้วลูกนี้ยิงแบบฉมังจัดฮะ โอ้โหโค้งแบบโอ้โหถือว่า เป็นลูกยิงที่ดีมากของคิเดนชิปเปียบูสวยงามจัดเลย แรงน้ำหนักแล้วก็ทิศทางดีมากครับโอ้แมนยูแซงนำเป็น สองหนึ่ง แล้วสกอร์รวมครับถือว่าความกดดันมาอยู่ที่โซเซดัดเรียบร้อยตอนนี้ แล้วบางเล็กน้อยฝากต่อไปที่บูโน่หูวิ่งพลาดเลยบูโน่ครับเมสันเมาส์หักมาแล้วทิปเปียโดนเสียบอีกแล้วโอ้โหใบเหลืองว่าจานถ้าเทียนี่โดนใบเหลืองเนี่ยเกมรับกาบซ้ายเขาโดนหมดเลยนะกัปตันทีมก็โดนเชียนี่ก็ต้องโดนแล้วโอ้โหเรียบร้อยแมนยูเจาะทางขวามันมันดีนี้หักหลบมาด้านขวาเองครับกิมาไรหักมาสวยจังหวะที่ฮอยลุยเข้าขวาแล้วโอ้โห เกือบทิ้งเป็น สามหนึ่ง ฝากต่อไปที่เมสันเมาส์เมสันเมาส์ฝืนยิงแล้วควาสเกเลียเก็บได้แล้วโอ้โหไม่เข้าโอ้ย เป็นไปได้ลูกนี้โอ้โหนึกว่าหายไปแล้วนะ โอ้โห แม่บอลมันติดปลายเล็กน้อยครับไซด์ออกอ่ะมีเปลี่ยนเหมือนกันครับฝั่งแมนยูก็เป็นอาเรโดกานาโชครับจะลงมาแทนควาสเคเลียวันนี้ ยังไม่ได้มีจังหวะ ที่เรียกว่าหวือหวาเท่าไหร่ครับ ฝากเข้ามา วัดกินแล้วเมริโนฝากมายิงติดเซฟเอาคอต้าแล้วเกือบไปโอ้โหมีงงๆเหมือนกันแมนยูโอ้โหรับต่ำเกินไปหรือเปล่าครับมีงงเล็กน้อยแล้วดูครับแมนยูเก็บได้ที่กิมไรฝากมาที่บูโน่และบูโน่กระชากไปเองหรือเปล่าบูโน่ไม่ได้เร็วครับจะหักมาด้านในบูโน่ฝากต่อมากิมไรกดขวาแล้วเซฟได้แล้วประตูแม่งโคตรหนึบเลยฮะฟอนเบิร์กออกข้างมาสวยจังหวะนี้ได้เปิดหรือเปล่าคูโบเปิดเข้ามาแล้วมองโอ้โหคอต้าโอ้โหต้องชมเลยครับสุดท้ายเซฟสุดท้ายโตดีโบตาดขึ้นมาเรียบร้อยแมนยูโอ้โหโกงความตายอีกแล้วเกมเล็กแรกเราเจอโซเซดัดเหมือนจะสู้ไม่ได้ทุกคนยิงยังไงก็ไม่เข้าครับเล่นยังไงก็ดูเหมือนว่าเขาจะเล่นดีกว่าแต่ว่าเลขที่สองเราโกงความตายครับแต่สุดท้ายท้ายสุดเราก็สามารถที่จะล้างแค้นรีอัลโซเซดัดจนได้ทุกคนแต่เอาจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าโซเซดัดเนี่ยแม่งแข็งโป๊กเลยทุกคนแข็งมากครับในเลกแรกที่เราแพ้มา หนึ่งศูนย์ เอาเป็นว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับช่องพี่บอลฟังด้วยแล้วกันนะครับผมมาช่วงโค้งท้ายๆของแมนยูเต็ดในซีรีส์นี้แหละใครชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมและเดี๋ยวเรามาต่อใน part ต่อไปดูซิว่าแมนยูในซีซั่นนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนและจะมีลุ้นแชมป์อะไรบ้างครับติดตามกันต่อได้นะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย